5 เส้นสัญลักษณ์ดีๆในลายมือกับ 5 เส้นสัญลักษณ์ที่เสียๆในลายมือจะมีอะไรกันบ้าง วันนี้อาจารย์จะมาแนะวิธีการดูลายมือแบบง่ายๆ กางมือออกมาปุ๊บนะคะ ถ้ามีเส้นและสัญลักษณ์เหล่านี้แสดงว่าดีและไม่ดีอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันนะคะ เราจะเริ่มต้นจาก 5 เส้นและสัญลักษณ์ที่ดีก่อนนะคะ มีอะไรกันบ้าง ในลายมือของใครนะ ที่มีเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์นะคะ ลักษณะแบบนี้ คือเป็นเส้นที่ดี เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์จะเป็นเส้นที่ทำให้อาชีพการงานที่เราทำอยู่นั้น มันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และมีคนอุปถัมภ์สนับสนุนไม่ต้องเหนื่อยมากค่ะนะคะ ประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่ต้องกระเสือกกระสน ไม่ต้องออกแรงเยอะ หรือไม่ต้องใช้ การผลักดัน ในร่างกายในตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ต้องเหนื่อยนั่นเอง ดวงมีพรสวรรค์เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มันมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มี connection ที่ดี มีคนอุปถัมภ์สนับสนุนดี หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุน และใครก็ตามที่มีเส้นวาสนามาจากเนินจันทร์ จะเป็นคนที่มีดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างแดน หรือมีโอกาสอาจจะได้ คู่ครองเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเลยก็ได้นะคะ นี่คือข้อดีของเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์ ต่อไปค่ะ ใครที่มีเส้น จากเนินอังคารสูงพุ่งขึ้นไปลักษณะแบบนี้ไปที่เนินอาทิตย์ใต้นิ้ว นาง เรียกว่าเส้นบุญเก่าบารมีเก่านะคะ จะเป็นเส้นของคนที่ ทำอะไรมักจะสำเร็จได้โดยง่าย มีคนคอยอุปถัมภ์สนับสนุนช่วยเหลือ และยังเป็นคนที่มีโชค จะเรียกได้ว่าเส้นมรดกก็ได้นะคะ มีโอกาสได้รับมรดก และมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะ เรียกได้ทั้งว่าเป็นเส้น โชคทางด้านการเสี่ยงก็ได้นะคะ เส้นถูกหวยก็ได้ เส้นมรดกก็ได้ สำหรับเส้นนี้ถือว่าดีนะคะ และถ้าใครก็ตามที่มีเส้นจากเนินจันทร์เข้าไปค้ำเส้นวาสนา ซึ่งเส้นวาสนาอาจจะมาแบบตรงๆ หรือจะมาจากเนินจันทร์ก็ได้ เส้นนี้ถือได้ว่าเป็นเส้นแห่งการวิ่งเต้น เป็นเส้นแห่งการที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุน ให้ก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอาชีพการงาน หรือแม้แต่จะทำธุรกิจค้าขาย ก็จะมี connection ที่ดีนะคะ เป็นคนใหญ่คนโตเป็นเศรษฐี เป็นคนร่ำรวย เป็นคนที่มีอำนาจวาสนา อุปถัมภ์สนับสนุนช่วยเหลือให้ก้าวหน้า ร่ำรวยรุ่งเรืองในอาชีพการงานที่ตัวเองทำนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าใครก็ตามนะคะ มีเส้นที่ตีคู่กับเส้นชีวิตนะคะ เรียกว่าเส้นพี่เลี้ยง เส้นอุปถัมภ์ดวงจะเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์สนับสนุนดีนะคะ ยิ่งถ้าเป็น V Victory ด้วยแล้ว ยิ่งดีมาก คนอุปถัมภ์เป็นผู้ให้สายเปย์หรือได้คู่ครองเป็นคนสายเปย์นั่นเองนะคะ อีกสัญลักษณ์หนึ่งนะคะ ก็คือบนเนินพฤหัส ซึ่งเป็นเนินแห่ง ความรู้ เป็นเนินแห่งความเจริญรุ่งเรือง เป็นเนินแห่งความมีคุณธรรมนะคะ ถ้าใครมีเส้น Ring of Solomon เส้นนี้ถือได้ว่าเป็นเส้นแห่งสติปัญญาความเฉลียวฉลาดนะคะ การมีสมาธิเรียกว่าเส้นสมาธิหรือเส้น Ring of Solomon นะคะ จะทำให้บุคคลคนนั้นนะคะ เจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจใฝ่ธรรมะ สวดมนต์นั่งสมาธิ มีโอกาสได้ฌาน เป็นผู้มีปัญญาดีนะคะ สามารถที่จะ มีปัญญาในการหาทางออกในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ พบกับความก้าวหน้ารุ่งเรือง และยังเป็นเส้นที่ส่งผลให้อายุยืนด้วยสำหรับเส้นสมาธิหรือเส้นวงพฤหัสหรือเส้น Ring of Solomon นะคะ ต่อไปเราจะไปกันที่ เส้นและสัญลักษณ์ที่ไม่ดีบ้างมีอะไร แน่นอนค่ะ เส้นขาดไม่ดี เส้นที่มีเกาะไม่ดี เช่น ถ้าเส้นชีวิตขาดนะคะ แบบนี้ นั่นหมายความว่าในช่วง ชะตาชีวิตนะคะ ถ้าเส้น ใกล้ๆเส้นเริ่มต้นตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือนับว่าเป็น 1 ขวบนะคะ ถ้าตรงกลางก็คือ 50 ถ้าตรงปลายก็อยู่ที่ประมาณ 70 หรือ 90 ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเส้นขาดในจุดนี้แสดงว่าในช่วงวัยรุ่นก่อนอายุ 20 นะคะ เกิดโรคภัยไข้เจ็บรุนแรง หรืออุบัติเหตุรุนแรงอาจจะถึงชะตาขาดเอาชีวิตไม่รอดก็ได้ แต่ถ้าเส้นขาดแบบเกยทับกัน ก็ยังจะมีโอกาสที่จะเยียวยารักษาให้หายได้นะคะ และถ้าเกิดว่าเส้นมีเกาะ นะคะ ถ้าเส้นมีเกาะลักษณะแบบนี้ มีช่องว่างแบบนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังว่าในดวงจะมี เคราะห์นะคะ อาจจะมีเหตุเพศภัยทำให้ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยนอนพักรักษาตัวไปไหนไม่ได้ หรือเกิดอุบัติเหตุนะคะ แข้งขาหักหรือว่าพักรักษาตัวไปไหนไม่ได้ เหมือนชีวิตติดเกาะ เหมือนชีวิตถูกจำกัด อิสรภาพนะคะ หรืออาจจะถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว หรือ มีเคราะห์นะคะ ตกอับยากจนไปไหนไม่ได้ต้องอยู่กับที่หรือมีความอึดอัดคับข้องใจนะคะดังนั้นเส้นที่มีเกาะหรือเส้นที่ขาดไม่ว่าจะเกิดบนเส้นชีวิตหรือเส้นสมองหรือเส้นใจก็ตามหรือเส้นวาสนาใดๆก็ตามถ้าขาดไม่ดีถ้ามีเกาะไม่ดีนะคะ ผ่านไปนะคะสำหรับเส้นที่มีเกาะและเส้นขาดต่อไปสัญลักษณ์กากบาทนะคะถ้ามีกากบาทอยู่บนเนินจันทร์ ให้ระมัดระวังว่าจะมีดวงที่จะ มีปัญหาในเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุจากการเดินทาง โดยเฉพาะการตกน้ำหรืออันตรายจากทางน้ำเวลาที่จะสัญจรทางน้ำให้ระมัดระวังหรือแม้แต่จะไปเล่นน้ำก็ตามนะคะ ให้ระมัดระวังอาจจะมีการตกน้ำตกท่าอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิตนะคะจะเป็นช่วงไหนก็ได้ตลอดชีวิต ต่อไปนะคะสัญลักษณ์ที่3นะคะก็คือตะแกรงถ้าใครก็ตามที่มีสัญลักษณ์ตะแกรงความรุ่มร้อนนะคะความเดือดเนื้อร้อนใจความทุกข์ทรมานเกิดขึ้นและถ้าตะแกรงแบบนี้เกิดขึ้นอยู่บนเนิน สุขก็จะมีความรุ่มร้อนความบาดหมางนะคะความรุนแรงการนอกใจนะคะสิ่งที่ไม่ดีโรคภัยไข้เจ็บ ความทุกข์ยากลำบากนะคะเคราะห์กรรมต่างๆมาตกอยู่กับครอบครัวนะคะจะมีความวุ่นวายตบตีกันขัดแย้งกันนอกใจนะคะการที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งความเดือดเนื้อร้อนใจนะคะลูกสร้างปัญหาไปทำอะไรที่ไม่ดีมาทำให้ต้องเสียเงินเสียทอง หรือมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆความขัดแย้งกับญาติพี่น้องความเดือดเนื้อร้อนใจปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะสัญลักษณ์ตะแกรงไม่ดีนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าในมือนะคะมีเส้นขวาง ขวางเยอะๆลักษณะแบบนี้นั่นหมายความว่า ชีวิตจะต้องเจอกับอุปสรรคขวากหนาม การเดือดเนื้อร้อนใจความขัดแย้ง จากครอบครัวหรือญาติพี่น้องนะคะปัญหา การงานมีอุปสรรคนะคะมีเรื่องที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจหรือคนในครอบครัวญาติพี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกันหรือสร้างปัญหาให้ถูกเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบนะคะคู่ครองคนรักนอกใจมีปัญหา หลายๆอย่างเลยเอาเป็นว่าเส้นขวางๆที่อยู่ ตัดเส้นชีวิตแบบนี้ไม่ดีนะคะคือเส้นอุปสรรคเส้นปัญหานั่นเอง และอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะก็คือบนเนินอาทิตย์นะคะมีเส้นตัดเส้นขวางแบบนี้นั่นหมายถึงการเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงถูกโกงนะคะต้องระมัดระวังว่า จะมีโอกาสตลอดชีวิตเลยนะคะที่จะต้องเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงหรือถูกโกงเพราะฉะนั้นใครที่มีเส้นอาทิตย์มีเส้นตัดเส้นขวางก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเสียเงินเสียทองการถูกโกงอย่าไว้วางใจใครเรื่องเงินเงินทองทองไม่จำเป็นก็ไม่ต้องให้ใครยืมเงินเพราะยืมไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนหรือจะต้องมีการฟ้องร้องกันทะเลาะเบาะแว้งกันมีความขัดแย้งกันนะคะกว่าจะได้เงินหรือว่าอาจจะไม่ได้เลยก็ได้หรือจะมีคดีความฟ้องร้องกันก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเซ็นค้ำประกันอะไรให้ใครนะคะเพราะอาจจะมีเรื่องของคดีความต้องฟ้องร้องกันให้ต้องเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงได้ค่ะ